ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะชิเน่ก็จะมารีวิว favorite makeup of the year 2023 นะคะ ก็คือปีที่แล้วนั่นเอง คือเราทำคลิปช้านิดนึงเพราะว่าเรายุ่งๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยชิเน่ก็ได้รวบรวมเครื่องสำอางมาให้ทุกคนแบบมากมายเลย เราขอตัวไปติดกิฟผีเสื้อมานะคะ เพราะว่าเราแบบรู้สึกว่าเราเพิ่งไปตัดผมหน้ามาแล้วมันแบบไม่ค่อยชิน มันจะตกลงมาตลอดเวลาเลยนะคะ นี่ก็คือ list
Wow.
ของที่เรารวบรวมมาว่าชอบจริงๆ ซึ่งแบบพอมานั่ง list มันเยอะมากๆเลยทุกคน อันนี้คือเราคัดมาแล้วนะ ถ้าเป็นไปได้เราก็อาจจะคัดให้อีกแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันดู เพราะว่ามันดีมากจริงๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ผิวค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ แล้วก็ถ้าจะมันจริงๆเนี่ยก็จะเป็นช่วง T-zone แต่ว่าก็จะไม่ได้มันบ่อยขนาดนั้น ฉะนั้นส่วนใหญ่เลยคือผิวเราจะแห้ง ส่วนในเรื่องของรอยในเรื่องของอะไรนะคะ เราจะมีบ้างรอยสิวต่างๆนะคะ ฉะนั้นก็ฝากทุกคนพิจารณาเครื่องสำอางหลายๆชิ้นของเรานะคะ กับสภาพผิวของตัวเอง แล้วก็ลองไปซื้อตามที่เหมาะกับสภาพผิวของตัวเองนะคะ เรามาเริ่มจากงาน base ผิวกันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกก็จะต้องเป็นครีมกันแดดแน่นอนทุกคนคงเห็นอะไรอยู่ในมือเราแล้ว อันนี้ก็คือครีมกันแดดของ Can Make นะคะ เป็นครีมกันแดดที่เราใช้มาเยอะมากจริงๆ แบบนี่คือหลักฐาน คือเราใช้แบบไม่ต่ำกว่า 20 หลอดอะซึ่งแบบเราอยากจะรู้มากๆว่าทุกคนอะเอา packaging ของเครื่องสำอางที่ใช้หมดแล้วไปรีไซเคิลที่ไหน หรือว่ามีหน่วยงานไหนรับรีไซเคิลบ้างนะคะ คือที่เราเก็บไว้อะคือเราไม่อยากทิ้งให้มันเป็นขยะนะคะ ก็เลยอยากรู้ว่าเราสามารถเอาไปรีไซเคิลได้ที่ไหนบ้างก็ comment down below ได้เลยนะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นครีมกันแดดของ Canmake ที่เรารู้สึกว่าใช้แล้วมันไม่รบกวนเมคอัพ คือเราอะเป็นคนที่แต่งหน้าบ่อยมาก ฉะนั้นเราก็จะต้องใช้ครีมกันแดดที่แบบใช้แล้วมันแบบไม่เป็นขุยถ้าเราแต่งหน้า ซึ่งอันเนี้ยคือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ มันถือว่ากันแดดได้ดีเลย เราไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบมีปัญหาผิวตามมาหลังจากใช้อันนี้นะคะ ก็ดีเลยนะคะ เป็น SPF 50บวก PA บวกบวกบวกตามมาตรฐานของกันแดดทั่วไป ก็ฝากทุกคนพิจารณาน้องไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ทุกคนต่อไปคือสิ่งที่เรารักมากๆ เพราะว่าการที่เราจะมีผิวที่ดูสุขภาพดีได้ เราจะต้องใช้ cushion ที่ดีถูกไหมคะ ซึ่ง cushion ในใจเราตลอดระยะเวลาเราคิดว่าน่าจะประมาณเกินครึ่งปีประมาณ 7 เดือนนะคะ เราซื้อมาจากเกาหลีตอนนั้นเราไปเกาหลีมา ไปดู vlog เกาหลีของเราได้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเราซื้อมาตอนนั้น ซึ่งแบบน้องดีมาก น้องแบบใช้แล้วแบบผิว glow สวยมาก แล้วมันติดทนมากกว่าที่เราคิดอะคือด้วยความที่น้องเนี่ยเป็น cushion สูตร glow ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าสูตร glow ส่วนใหญ่อะเราจะแบบคาดหวังกับความติดทนไม่ค่อยได้ แต่ว่าน้องติดทนมากนะคะ คือแบบดีเลย ซึ่งอันนี้ก็คือพัฟน้องอะ จะหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วมันซอกซอนเข้าไปที่ใต้ตาเราได้ดีมากๆ แต่ว่าคือน้องพัฟเปิดเพราะว่าเราเอาไปล้างมานะคะทุกคนแล้วแบบเราล้างสมบุกสมบันเกิน น้องก็เลยแบบเปิดออกมา แต่ว่ามันมาพร้อมกับ refill นะคะ คือเป็น cushion ที่ใช้แล้วแบบผิวสวยเหมือนน้ำเกลือกกลิ้งบนผิวจริงๆนะคะ ยังไม่ทันแบบได้แบบปัดไฮไลท์หรือว่าทำอะไรเลยก็คือผิวสวยแล้วนะคะ แถมน้องมีกันแดดด้วยนะทุกคน เราใช้เบอร์ 3นะคะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยหลังจากที่เรามี cushion สูตร glow แล้วใช่ไหมคะ อันนั้นน่ะก็จะปกปิดได้แค่ระดับหนึ่ง แต่ว่าการที่เราจะปกปิดรอยสิว หรือว่าจะปกปิดใต้ตาอะไรให้มันตึบๆเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่า ก็จะต้องเป็นหน้าที่ของคอนซีลเลอร์นะคะ อันนี้คือคอนซีลเลอร์ของ Hourglass สีที่เราใช้คือสี Cotton นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของ Hourglass ที่แบบ คือเวอร์มาก คือแบบ คือมันเป็นคอนซีลเลอร์ที่ปกปิดได้ดี แต่มันไม่ crease มันไม่เป็นขุย แล้วแบบสีมันแบบ blend ได้ดีกับผิวหน้าเรามากๆ แล้วเขาก็มีเฉดให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ก็ลองไปเลือกที่เคาน์เตอร์ดู ซึ่งน้องแบบค่าตัวจะแบบสูงนิดนึง แต่ว่า คือทุกคนแลกกับ finish ที่ออกมาดีมาก แล้วก็ติดทนนะคะ เราแบบแนะนำน้องจริงๆ คือเราใช้มา 2 หลอดแล้ว ต่อไปนะคะ หลังจากที่เรามีงานผิวสวยๆแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมีอะไรมา light ให้มันดูมีมิติถูกไหม ซึ่งเราต้องมี contour นี่เลย contour ที่แบบโด่งดังที่สุดในศตวรรษนี้นะคะ ก็คือ Fenty Beauty อันนี้เป็น contour stick เนาะ เป็น Match Stick สีที่ฮิตมากคือสี Amber มันจะเป็นสีแบบติดเทาๆอ่ะ ซึ่งแบบมันสวยมากๆเลยนะทุกคนแบบ เนี่ย คือมันจะเป็นสีที่มันจะติด cool tone หน่อยนะคะ ซึ่งมันจะใช้ง่ายมาก มันจะไม่เหมือนแบบสี bronze bronze ที่แบบมันจะทำให้หน้าเราดูติดส้มติดเหลืองอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าอันนี้คือสวยมาก คือปกติเราจะไม่ได้ light กรอบหน้านะคะ เราจะ light แค่จมูก ซึ่งแบบ แค่ light จมูกก็คือสวยแล้ว แล้วมันกลืนไปกับผิวเลย คือแบบเป็นอะไรที่ชอบมาก เป็น contour ที่แบบเปิดใจใช้ contour เพราะว่าอันนี้เลย เพราะปกติเราจะแบบไม่ค่อยถนัดใช้อันที่เป็น powder แล้วก็มา light ใช่ไหม แต่ว่าพอเจอ stick อันนี้ของ Fenty อะ คือตกหลุมรักมากๆ ต่อไปจะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในประเทศไทยของเราเลยนะคะ อากาศที่ร้อนที่ชื้นเนี่ย เวลาเราทา makeup ทา base อะไรลงไปแล้วเราก็จะต้องเซตด้วยแป้งนะคะ แป้งอะจริงๆเรามีแป้งในใจของเราอันหนึ่งที่เราใช้มานานมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบมาก แต่ว่า ตอนแรกเราใช้อันเนี้ยแล้วมันไม่จึ้งอะ พอเรามาใช้อีกทีมันจึ้งมาก ก็เลยแบบแซงโค้งแซงหน้า ต้องเป็นอันนี้เท่านั้น ก็คือแป้งนางฟ้าของ NARS ขอโทษในความสกปรกทุกคน คือใช้ไปใช้มาแล้วเหมือนมันมีคราบ cushion ติดอะ แต่ว่าน้องอะคือแป้ง translucent ที่ ใช้แล้วผิวมันกระจายแสงได้แบบสวยมากจริงๆนะคะ คือเราใช้กับแปรงไม่ได้ใช้กับพัฟแบนๆของเขานะ แต่ว่าแบบ มันดีมากอะ คือแบบเป็นแป้งที่ โอเคมันอาจจะแบบ ไม่ได้คุมมันได้แบบขนาดนั้นนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบมันทำหน้าที่ได้ดีมาก คือถ้าทุกคนอยากจะให้มันคุมมัน ให้มันแบบ ให้มันดู matte ดูแบบว่า แบบหน้าดูเซ็ตตลอดเวลา เราคิดว่ามันจะต้องเอาไป touch up ระหว่างวันอยู่แล้ว แต่ว่ามันทำหน้าที่ของมันได้ดีมาก เราก็ใช้แค่ตอนเช้าเลย แล้วก็ถึงเย็นอะ ทุกอย่างก็ยังอยู่แบบได้ดี แทบจะเหมือนเดิม 100%นะคะ ถือว่าเป็นแป้งที่แบบทำหน้าที่ได้ดีมาก ทุกคนแล้วก็อย่างสุดท้ายในงาน base ผิวนะคะก็คืออันนี้คือเราต้องให้เขาจริงๆอะคือเขาคือ highlight stick ของ Hince ที่แบบดังมากแล้วเราบอกเลยว่าเราเนี่ยเป็นผู้ป้ายยาเพื่อนหลายคนมากคือมีเพื่อนที่แบบไปซื้อตามเราแบบหลายคนนะคะ อันนี้จะเป็นสี Lightning นะคะ คือเป็นแบบไฮไลท์ที่เราใช้แบบทุกวันเลย อันนี้ก็คือแบบเป็นฝีมือน้องนะคะ แต่เราก็มีแบบ highlight powder ทับลงไปด้วยแต่ว่าแบบตรงเนี้ยคือดีมากแบบเป็นไฮไลท์ที่แบบว่าเนื้อดีมากทุกคนแบบมันจะต้อง warm นิดนึงอะเห็นปะคือมันเหมือนมันมีน้ำมาเกลือกกลิ้งอยู่บนผิว คือเป็นไฮไลท์ที่แบบดีที่สุดในโลกทุกคนแบบดีมากแบบทุกคน ยังไม่ซื้ออีกเหรอไปซื้อเดี๋ยวนี้คือแบบ ซื้อเดี๋ยวนี้ใครชอบผิว glow glow ไฮไลท์ฉ่ำๆนะดีมากจริงๆแต่น้องจะมีความเหนียวหน่อยนะทุกคน ก็ใช้แล้วเซตแป้งต่อก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะใช้แบบทับไปบนแป้งเลย เพราะว่าน้องจะแบบน้องจะเลิศน้องจะจึ้งน้องจะแบบ shine ออกมาแล้วมีหลายคนมากที่ชมว่าเราหน้าผ่อง เราก็เลยบอกว่านี่ฝีมือยกความดีให้น้องคนนี้นะคะ ไปตามด่วนวิ่งเดี๋ยวนี้วิ่ง don't walk run นะคะแบบ ต่อไปนะคะจะเป็น blush ซึ่งจริงๆแล้วอะ blush เนี่ย มันจะแบบมี blush น้อยมากที่เราใช้เพราะว่ามันจะมี blush ตัวหนึ่งที่ใช้ไปก็ไม่หมดคือใช้ยันแก่สามารถส่งต่อเป็นมรดกได้เลย ก็คือสิ่งนี้นะคะน้อง Rare Beauty น้องจะมีความ มอมแมมนิดนึงเพราะว่าน้องอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางเรามานานมาก เราใช้น้องมาแบบคิดว่าน่าจะแบบหลาย ๆ เดือนแล้วนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงปีคิดว่า คือน้องเป็นแบบ blush ที่เยอะมากทุกคนแบบไม่รู้ว่าจะใช้หมดเมื่อไหร่แล้ว pigment คือแน่นแบบ ตึบตึบตึบคือแบบจุดเดียวคือแก้มฉันเป็นลิงได้เลยอะคือมันจะต้องแบบค่อยๆ control คือใช้ไปเรื่อยๆ มันจะชินนะคะ ว่าเราจะต้องลงเท่านี้แต่ว่าแบบ เป็น blush ที่สวยมาก แล้วเรารู้สึกว่าเป็น blush ที่ติดทนในระดับหนึ่ง อาจจะไม่ได้ติดทนแบบว้าวติดทนมาก แต่ว่าแบบสีสวย pigment แน่น แล้วก็ใช้ได้ดีมากนะคะ คือแบบไม่รู้จะมีคำอธิบายใด ๆ อีกนะ เรารักน้องมาก ๆ อันนี้คือสี Encourage นะคะ เป็น Soft Pinch Liquid Blush ของ Rare Beauty ก็ไปตามเลยที่ Sephora นะคะ วิ่งไปเดี๋ยวนี้ แต่เราคิดว่าทุกคนก็น่าจะมีน้องอยู่ เพราะว่าน้องแทบจะเป็น blush ที่มีทุกบ้านค่ะ ค่าตัวน้องก็อาจจะแบบแรงนิดนึง แต่ว่าทุกคน คือมันสามารถใช้ได้แบบ ล้านครั้งอ่ะ มันก็ไม่หมดอ่ะทุกคนคือมันเยอะมาก เพราะว่าแบบใช้นิดเดียวมันก็แบบเข้มแล้ว ทุกคนมันคุ้ม คุ้มแบบคุ้มที่สุดเลยนะคะ ต้องไปลองจริงๆจริงๆ คือปีนี้เราไม่ค่อยได้ใช้ blush ที่เป็น powder เลยนะคะ ตัวต่อไปก็เลยจะเป็น blush ดำของ La Glace อันนี้เนี่ยมันแบบว่าอาจจะไม่ได้ติดทนมาก แต่ว่า blush ดำมันเนี่ยคือมันสวย คือหลังๆมาเนี้ยเราจะชอบแต่งหน้าที่มันมีความ cool tone มากขึ้นนะคะ blush ดำก็เลยจะเป็น blush ที่แบบเข้ามาทำหน้าที่ทำให้แบบ blush Rare Beauty ของเรา มัน cool ขึ้น ซึ่งเราก็จะปัด Rare Beauty ทุกวัน แล้วก็ต่อด้วยอันนี้เราจะชอบมาลงตรงแบบ ตรงใต้ตา อันนี้เราลงไปแล้วเมื่อเช้า แต่ว่าน้องจะแบบไม่ค่อยอยู่แล้ว เพราะว่าน้องจะไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่นะคะ แต่เราชอบเนื้อแล้วก็ชอบสีของน้องมากๆ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่สามารถเติมระหว่างวันได้สวยดีนะคะ ก็ไม่ผิดหวังเลยเป็น blush ตัวดังที่หลายๆคนแนะนำมาแล้วก็ไปตามๆแล้วมันก็แบบเออสวยน่ารักปัดแล้วดูแบบ ดูแก้มเด็กดูแบบว่าฟรุ้งฟริ้งนะคะ ก็ลองไปตามๆกันดูแต่ว่าก็คิดว่าอาจจะเป็นหนึ่งใน blush ที่มีทุกบ้านกันอยู่แล้ว ราคาน่ารักนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วคือเราไม่ค่อยมี blush ที่เป็น powder ใช่ไหม แต่ว่ามีตัวหนึ่งที่เราใช้ ตอนนั้นไปถ่ายรูปงานกีฬาสีนะคะ แล้วก็ปัดอันนี้ไปอ่ะ คือมันติดทนกว่าที่เราคิด มันติดทนแบบถึงเย็นเลยนะคะ อันนี้คือ blush สีชมพูชมพูของ 3CE นะคะ มันคือรุ่น New Take Face Blusher นะคะ สี Youth Pink ใช่ไหม ใช่ อันนี้เราซื้อที่เกาหลีนะคะ คือแบบตอนแรกอะเรารู้สึกว่าน้องแบบ คือมันแบบ pigment มันไม่ค่อยแน่นเลย แบบมันมองไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ย แต่ว่าพอใช้แบบแปรงมาปัดแล้วก็มาปัดบนแก้มอะคือมันติดทนมาก แล้วก็เป็น blush cool tone ที่แบบเราคิดว่าทุกคนควรจะมีเอาไว้ คือถ้าสมมติว่าใช้ลากาสมันไม่ค่อยติดทนใช่ปะเอาอันนี้ทับอะคือรับรองว่าแก้มเราจะแบบ cool tone ยันเย็นแน่นอน ต่อไปจะเป็นงานตานะคะ คืองานตาเนี่ยสำคัญมากๆ เรารู้สึกว่าถ้าตาเราเต็มหน้าเราจะดูเต็มทันที แต่ว่าอายแชโดว์ที่เราใช้เนี่ย คือมีสีเดียว คือเป็นแบบอายแชโดว์ที่เราใช้แล้วชอบ แล้วก็เป็นตลับแบบ one color นะคะ ก็คืออันนี้ของ Hince ซึ่งอันเนี้ยคือ อายแชโดว์สีเดียวที่แบบ สีดีมากอะคือเป็นสีที่แบบว่าตุ่นๆ แล้วก็ไม่ได้pigment แน่นเกิน คือใช้แล้วมันสามารถบิวได้ คือแบบว่ามันดี ก็คือดีเลยนะคะ แบบเราเอามาแบบทาตรงปลายตาแล้วก็ค่อยๆ blend ๆมาตรงกลางตานะคะ มันจะสร้างมิติให้ตาโดยที่สีมันไม่ได้ฉูดฉาดเกินไป คือปี 2023 เนี่ยเป็นปีที่เราไม่ค่อยชอบแบบทาอายแชโดว์แบบ หนักๆอะแบบไม่ได้มีการคัดเบ้าไม่ได้มีหลายสีคือเราใช้สีเดียวนะคะ ก็คืออันนี้เลย หรือบางทีเราก็ไม่ใช้อายแชโดว์เลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือตอบโจทย์จริงๆ ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้อายแชโดว์เนี่ยก็แปลว่าเราจะต้องมาเน้นงานขนตาแน่นอน ซึ่งถูกต้องนะคะ งานขนตาที่เราใช้ในปี 2023 เราก็ชอบเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 อัน อันแรกนะคะจะเป็นอันนี้ของ Mood น้องจะเป็นเนื้อสีน้ำตาล คือเรารู้สึกว่าน้องจะแอบติดแพนด้านิดนึงนะ แต่ว่าบางคนใช้แล้วก็ไม่เป็น อันนี้เราว่าอยู่ที่คนหนังตามันหนังตาไม่มันอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเราจะใช้แป้งแบบเซตตรงใต้ตาตลอดเพื่อที่จะ prevent ไม่ว่าจะเป็นมาสคาร่าอะไรก็จะต้องไม่ตกลงมาที่ใต้ตานะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยน้องจะเป็นสีน้ำตาลที่แบบสวยมาก มันคือรุ่น Volume Curling นะคะ ก็คือแบบปัดแล้วขนตาดูมี volume มากขึ้น ดูสวยขึ้น แต่ก็จะไม่ได้แบบเป็นก้อนหรือว่าไม่ได้แบบว่าดูหนาหรือยาวอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นงานปัดขนตาที่ดูธรรมชาติ ตาหวานตาสวย เพราะว่าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็คือถือว่าดีเลย แล้วก็อันที่2ก็คืออันที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสีดำอันนี้ของ Super Mom ทุกคนดูงานขนตาเรา คือมันจะแบบไม่ได้ป๊อปมากเพราะว่าเราอะไม่ได้แบบว่าปัดหนานะคะวันนี้ แต่ว่าน้องคนนี้นะคะ คือสวยมาก คือถ้าใครอยากจะจับช่อขนตาก็จับได้ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นสีดำมันจะงานชัดใช่ไหม แล้วของ Super Mom อะ คือไฟเบอร์เขาเยอะนะคะ เป็นมาสคาร่าที่ไฟเบอร์เยอะ ฉะนั้นขนตาเรามันจะยาวขึ้นหนาขึ้นแน่นอน แต่ว่าก็จะมีไฟเบอร์ตกมาที่หน้าบ้างระหว่างวันนะคะ อันนี้แบบบางวันเป็นน้อยนะคะ แต่ว่าเป็นได้ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันสวย มันติดทน แล้วก็ขนตาไม่ตกเลยนะคะ คือเราชอบโดยส่วนตัว เพราะว่าน้องทำให้ขนตายาวในขณะที่ทำให้มี volume เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นสีดำที่แบบดำสนิทแล้วก็สวยมากๆนะคะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของอายไลเนอร์นะคะ คือเราจะชอบกรีดแบบยาวๆ แล้วก็แบบเล็กๆอะไรแบบนี้ เพื่อที่จะทำให้ตาเราดูยาวขึ้น เราจะใช้2ตัวนี้ของ Brow It ทั้งคู่เลยนะคะ คือพี่น้องฉัตรคือแบบ ทำเครื่องสำอางดีมาก โดยเฉพาะแบบงานคิ้วงานตาอะไรเงี้ย ซึ่งอายไลเนอร์เราใช้อันนี้อันแรกก่อนเลยนะคะ จะเป็น2หัวก็จะเป็นหัวที่เป็นดินสอแบบนี้ เป็นเหมือนแบบ gel liner เนาะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นแบบหัวฟองน้ำปกติ คือเรารู้สึกว่าสีมันสวยมาก จะเป็นแบบสีน้ำตาลน้ำตาล คือมันแบบ match กับผมเรามากๆเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยคือดี แต่ว่าด้วยความที่น้องหัวฝั่งเนี้ยมันเป็นฟองน้ำ หัวน้องจะแตกไว แล้วก็แบบเขียนเส้นจะไม่คมเท่าไหร่ แต่เราก็ยังใช้ด้านนี้อยู่นะคะ ด้านที่เป็น pencil เพราะมันทำ dolly eye ได้ เราก็ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็มาเจอน้องคนนี้ ซึ่งแบบแท่งคือสวยมากนะคะ อันนี้จะเป็นน้องสีน้ำตาลเหมือนกัน เราชอบใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลมากๆนะคะ แบบเลิกใช้สีดำไปสักพักแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่ามันเข้มเกินเนาะ อันนี้คือมันจะเป็นรุ่นที่แบบหัวเป็นพู่กันอะ แล้วพอเป็นพู่กันอะเราจะมั่นใจได้เลยว่ามันจะมีโอกาสแตกน้อยกว่าฟองน้ำเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เส้นจะมีความคมมีความเล็กกว่า แล้วจริงๆอะเราเอามาวาดแบบเป็นขนตาล่างได้เลยนะคะ คือหัวมันเล็กแล้วก็ดีติดทนมากๆ ติดทนทั้งคู่เลย กันน้ำกันเหงื่อกันทุกอย่าง คือขนาดเราใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไร oil ล้างหน้า คือเรายังต้องนวดแบบสักพักหนึ่งกว่าน้องจะออกมาเลยอะ คือเป็นอะไรที่แบบติดทน ก็ล้างยากนิดนึง แต่ว่าแบบคุ้มค่ากับความสวยของเส้นอายไลเนอร์มากๆ ขอบคุณพี่น้องฉัตรที่ทำ ลายอะไรแบบนี้ออกมานะคะ คือมันดีมากจริงๆ ต่อไปนะคะ ทุกคนสังเกตเห็นไหมว่าหัวตาเรามันจะมีความสว่างวาบขึ้นมานิดนึง อันนี้ไม่ได้เติมตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็คืออันนี้เป็น เหมือน eyeshadow stick นะคะ เป็น pop eye stick ของ Melinda คือมันดีมาก เป็นแบบ เป็น เป็น eye stick อะเป็น eye shadow แบบ stick ที่น้องมีความติดทนมาก แล้วก็สีคือแบบถูกต้อง เป็นสีที่ถูกต้อง คือเมลินดาทำสีถูกต้องมากๆนะคะ ทุกคนดู คือมันถูกต้องอ่ะ มันเหมาะกับการที่จะมาอยู่บนหัวตาของเรามากๆ แบบเป็นสีที่ใช่แล้วแบบเขามีหลายเฉดสีมาก มีทั้งเป็นแบบ glitter มีแบบ matte ด้วยนะคะ ในรูปแบบ stick แบบนี้คือทุกคนไปลอง คือดี เราเคยเห็นคนรีวิวใน TikTok ว่าอันที่เป็น matte อะช่างแต่งหน้าก็ใช้แล้วดีเหมือนกัน ก็คือแบบน้องจะเอามาบิวแบบว่าอายแชโดว์ที่ตาได้สวยดีนะคะ ก็อยากจะไปลองเหมือนกัน แต่ว่าเราอะได้อันที่เป็น glitter มาแล้วแบบใช้ทุกวันเลยมันสวยมากๆ คือช่วงแรกๆอะพอใช้ลงไปปุ๊บเราจะสามารถเกลี่ยน้องได้นะ แล้วพอแบบสักพักน้องจะเริ่มเซ็ตตัวแล้วก็อยู่ติดทนทั้งวันเลยนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้ของ Etude คือหัว applicator เขาจะเล็กกว่า ฉะนั้นมันจะ control ได้ง่ายกว่าตัวของเมลินดานะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าอันนี้อาจจะไม่ได้ติดทนเท่า แล้วก็น้องจะมีความแบบเป็นเกล็ดที่ไม่เหมือนกันของเมลินดามันจะเป็น shimmer แต่ว่าอันนี้มันจะแบบ คือมันจะเหมือนเป็น glitter แบบละเอียดละเอียดที่มันมีความวิ้งกว่า ก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะใช้ในโอกาสอะไรนะคะ เราก็ใช้อันนี้บ้างในโอกาสที่แบบเราต้องไปงานที่แสงมันน้อยอะเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะสะท้อนแสงได้ดีกว่า แต่ว่าถามว่า ทุกวันเราใช้อันไหนเราใช้เมลินดามากกว่านะคะ อันนี้ก็สวยแต่ว่าเมลินดาเราคิดว่าใช้ง่ายแล้วก็ ติดทนกว่า ต่อไปนะคะ เตรียมพบกับความยิ่งใหญ่ list ยาวที่สุดในนี้ก็คืองานปากงานลิปนั่นเองทุกคน คือลิปอะเป็นอะไรที่แบบเราได้ลองเยอะมากปี 2023 แล้วเราก็เลือกแทบจะไม่ได้เลย เพราะว่าทุกอันที่เราใช้อะมันก็มีความดีของมัน แต่ว่าเราจะเลือกแต่อันที่เราชอบมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ มีแบบ1 ล้านอันนะที่ชอบ อันแรกคือแบบลิปลูกคุณที่แบบหน้าตาลูกคุณมากๆนะคะ แต่เป็นลิปที่เราบอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนมากๆเลย ถึงน้องจะค่าตัวแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าแบบเป็นอะไรที่แบบดีแบบดีตะโกนเลยนะคะ ที่ปากเราก็มีน้องอยู่ ก็คือ lip glow ของ Dior 4001 นั่นเอง คือเป็น lip glow ที่เราใช้มาเป็นแท่งที่2แล้วแท่งแรกมันคือมันหมดไปแล้วอะคือเราแบบแทบจะไม่ค่อยมีลิปที่เราใช้แล้วหมดเลย แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นลิปอันแรกที่เราใช้แล้วหมดอะคือมันสีสวยมากน้องจะแบบสีอ่อนๆหน่อยนะทุกคน แต่ว่าแบบคือเนื้อน้องจะมีความ glow แล้วก็แบบคือสวยในตัวของมันเองอะคือยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าเวลาเราใช้เราก็คือแบบรู้สึกว่าปากสุขภาพดี สีสวยดูเป็นปากที่แบบอมชมพูเป็นธรรมชาติแบบตื่นมาก็เป็นสีนี้อะไรเงี้ยแล้วลงลิปตัวอื่นทับอะคือสวยมากๆ น้องคือสิ่งที่ควรตามที่สุดทุกคนแบบต่อไปจะเป็นลิปที่ตัวแท่งค่อนข้างสมบุกสมบันนะคะ ก็คือ lip oil ของ Hourglass นั่นเองคำว่า Hourglass หายไปแล้ว คือลิปอันนี้เป็นลิปที่ตอนแรกอะเราซื้อมาด้วยราคาที่มันค่อนข้างที่จะแบบ รุนแรงนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบมันคุ้มหรือเปล่านะ ช่วงแรกๆก็รู้สึกว่าก็ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่นะ แล้วจนกระทั่งเราอะหยิบออกมาใช้อีกรอบนึง แล้วมีคนทักเราว่าปากสวยมาก ขอบคุณเพื่อนคนนั้นที่ทักเรานะคะ คือปากสวยมากใช้ลิปอะไร คือเราใช้อันเนี้ยอันเดียวเลย คือลิป oil ของ Hourglass คือเป็นลิปสีนี้ Cameo นะคะ เป็น lip oil ที่แบบมันจะมีหัวทอง จะสามารถเอามานวดปากได้มันเหมือนเป็นทรีทเมนต์นะคะ ก็นวดๆไปแล้วปากจะแบบนุ่มๆ แล้วก็สีสวยอมชมพู แต่ราคาน้องจะแบบแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าสีมันสวย มีคนทัก เราก็เลยแบบซื้อต่อไปนะคะ
ต่อไป
จะเป็นลิปอีกอันนึงที่เรา top อยู่บนปากของเราตอนนี้ก็คือลิปสีเขียวอันนี้ต้องเป็นแบรนด์เดียวเท่านั้นคือกาล่า คือเราเพิ่งได้ลองไม่นาน น่าจะแบบไม่ถึงเดือนนะคะ แต่ว่าเราชอบแบบชอบมากๆ คือเป็นลิปคลิกๆแบบเนี้ย คือเราใช้แล้วแบบมันเลอะเทอะมากทุกคน แต่ว่าคือสวย เราใช้สี06 นะคะ Dearish Doll คือเป็นสีที่แบบถูกต้อง แล้วเนื้อคือดีมาก เป็นฉ่ำที่แบบฉ่ำอยู่กับเราได้นานในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าความติดทนนะทุกคน คือลิปแบบเนี้ยมันจะไม่ได้ติดทนมากอยู่แล้ว แต่ว่าส่วนตัวเราก็รู้สึกว่าน้องก็ไม่ได้ถึงกับว่าแบบหลุดง่ายหลุดไวขนาดนั้นนะคะ คือน้องเป็นลิปที่เนื้อสวยมาก คือมันไม่ได้เหนียวปากมากนะคะ แล้วก็แบบคือ finish มันดี แล้วแบบสัมผัสแบบ texture ตอนเราทาลงไปอะ คือมันดี แล้วก็แบบเวลากดๆอะ คือสนุกอะ ทุกคนต้องลองนะ คือ top ไปใช้คู่กับลิป glow อะ คือ the best แบบสวยแบบปากแบบ ปากฉ่ำแบบล้านเปอร์ คือต้องลองจริงๆ ทุกคนเคยนั่งคิดและสงสัยปะ สำหรับใครก็ตามที่ชอบปากแบบฉ่ำๆ glow ๆอะ มันจะมีลิปสักกี่ตัวที่จะอยู่กับเราได้นานจริงๆ แบบเป็นลิปฉ่ำที่แบบมันจะฉ่ำกับเราไปนานๆจริงๆ แล้วแบบมันไม่แห้งไปอ่ะ ซึ่งเราเจอแล้วทุกคน แต่ไม่ใช่ลิปสัญชาติเกาหลีหรือสัญชาติเอเชียแต่อย่างใด นี่ค่ะ นี่คือลิป Fenty Gloss Bomb Cream สี Fenty Glow 02 คือสวยมากๆ แบบเป็นลิปที่มันฉ่ำแล้วมันอยู่กับเรานานจริงๆ ทุกคนต้องยอมรับในความเหนียวนิดนึงนะ แต่ด้วยความ gloss ด้วยความฉ่ำของมัน คือมันเป็นฉ่ำที่ไม่แกง เป็นฉ่ำที่สวยฉ่ำนานจริงๆ แต่ถามว่าเรื่องของความติดทนอาจจะแบบไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเราแบบทาเอาสวยๆ ทาเอาถ่ายรูป ไม่ได้จะไปกินข้าวหรืออะไรนะคะ อันนี้คือตอบโจทย์มาก เป็นลิปฉ่ำที่ทำให้ปากเราเหมือนแบบฉีดฟิลเลอร์มาแบบ3ล้านซีซี คือแบบ ต่อไปจะเป็นน้องลิปแบบลิปสติกที่เป็นแบบ stick อะ แบบว่าหนึ่งในลิปจิ้มจุ่มล้านอันของเรานะคะ ก็คืออันนี้ของ Gucci อันนี้มันจะเป็นแพ็กเกจ Limited Edition เราซื้อมานานมากแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นลิป Gucci รุ่นRouge อะไรสักอย่างเป็นภาษาฝรั่งเศสเราอ่านไม่ออกนะคะ แต่ว่าเป็นสี Myrrh Red Rosewood นะคะ เป็นสีที่แบบสวยมากอะน้องจะเป็นสีแบบนี้ทุกคน คือเป็นสีแบบแดงๆ แต่ว่า Rosewood มันจะมีความตุ่นนะคะ คือสวยแบบ คือใช้แล้วหน้าขาวมาก แต่ว่าช่วงนี้เราชอบใช้ลิปสีชมพูก็เลยจะไม่ค่อยได้วนกลับมาใช้น้องนะ แต่ว่าแบบเป็นลิปที่ใช้แล้วหน้าขาวมากจริงๆ เราจะขึ้นรูปให้ดูที่เราใช้คือแบบ คือสวยดี แล้วก็ติดทนในระดับหนึ่งนะคะ คือน้องจะเป็นลิปที่แบบไม่ได้ matte ไปเลย จะมีความ velvet นะคะ ต่อไปเป็นลิปแบบลิปฉ่ำที่เรารู้สึกว่ามันฉ่ำแล้วแบบฉ่ำสวยเกลือกกลิ้งบนปากจริงๆนะคะ ก็คือลิปอันนี้ของ A-Muse แต่เราอะทำสีที่เราชอบหายไปแล้วคือทุกคนเราเสียใจมากตอนนั้นเราแบบหาน้องไม่เจอทำหายที่โรงเรียนนะคะ ทั้งกระเป๋าเลยในนั้นมีแบบลิปดิองลิปดิออก็คือแบบไปหมดนะคะ อันนี้คือ ลิปที่สวยมากจริงๆมันคือแท่งสี่เหลี่ยมของ A-Muse ทุกคนมันคือรุ่นอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อขึ้นรูปให้นะคะ แต่ว่าน้องจะเป็นลิปแบบ ลิปเนื้อแบบ tint แบบ water tint นะคะแบบมันจะมีความ glow glow ฉ่ำๆติดทนระดับหนึ่งคือดีเลยนะคะ แต่ว่าสีเข้มเราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็packaging น้องมีความแบบ ระเบิดตู้มอะคือน้องแบบมีความเลอะออกมานะคะ ก็เราก็เลยย้ายน้องออกมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าสีอ่อนอันนั้นนะคือสวยจริงๆทุกคนคือแล้วก็มาถึงลิปตัวสุดท้ายที่เราแบบรักแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คืออันนี้เลยของ La Glace เป็นลิปที่เราบอกเลยว่า packaging น้องแบบเลอะอีกแล้ว คือล่าสุดอะกระเป๋า Dior อันนี้ของเราที่เราพกไปโรงเรียนตลอดนะคะ คือน้องก็คือเลอะในนี้ไปแล้วแต่ดีที่แบบข้างในมันเป็นผ้าแบบ ผ้าที่มันเช็ดได้ทุกคนก็เลยแบบดี ที่มันเช็ดได้นะคะ คืออันเนี้ยเป็นลิป La Glace ที่สวยมาก 404 Teenage Dream ตอนแรกอะเราแบบออกมาจาก safe zone ของเรา เพราะปกติก็จะซื้อสีที่มันแบบว่ามีความอ่อนๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าสีเนี้ยมันเข้มมาก pigment แบบแน่นตึบมาก แต่ว่าพอใช้แล้วหน้ามันเปาะมันขาวจริงๆ คือแบบ ราคาก็คือดีนะคะ แล้วก็ความติดทนอะคือระดับหนึ่งถือว่าแบบใช้ได้ไม่ได้แบบทาแล้วหลุดไปเลยนะคะ แบบกินข้าวแล้วหลุดไปเลย แต่ว่าก็จะต้องมีการเติมอยู่แล้วเนาะ แต่เรื่องของ packaging อะ คือน้องเลอะแบบ เสียใจแล้วแบบเลอะแบบเลอะทุกอย่างในกระเป๋าเลยเราต้องมาเช็ดทีละอันนะคะ ก็ ลองไปซื้อตามกันได้รู้สึกว่าเป็นลิปที่เนื้อดีสีชัดนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น setting spray นะคะ คือเป็น setting spray ที่เราใช้มาแบบว่าสักพักแล้วว่ามันหมดไปแค่ครึ่งเดียวเองไม่ถึงครึ่งด้วยอะครึ่งเดียว ก็คือ อันนี้คือ Airbrush Flawless Setting Spray ของ Charlotte Tilbury นะคะ คือน้องเป็นแบบ setting spray ที่เรารู้สึกว่าดีนะ คือแบบดีแบบดีงงๆ คือเราไม่ค่อยได้ใช้ setting spray ฉะนั้นเราก็เลยแบบ ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆให้กับทุกคนดูได้ ซึ่งเราเพิ่งมาเริ่มใช้เราก็ใช้ไปแค่ครึ่งขวดเองนะคะ คือเราใช้ทุกวันเลยที่เราแต่งหน้า ก็พอเราเสร็จแป้งเสร็จเราก็จะฉีดอันนี้ก่อนที่เราจะแต่งตาแต่งส่วนอื่นๆนะคะ ซึ่งน้องก็รู้สึกว่าทำให้แบบเมคอัพมันติดอยู่กับหน้าเราได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ ใครที่มี setting spray แนะนำสามารถที่จะเมนมาบอกเราได้ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้จริงๆ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของ tools หรือว่าเป็นอุปกรณ์การแต่งหน้านะคะ อย่างแรกเลยก็คือเซตแปรง คือเซตแปรงมันสำคัญกว่าที่เราคิดมากๆ เพราะว่ามันสามารถร่นเวลาการแต่งหน้าเราไปได้นะคะ ซึ่งเซตแปรงที่เราใช้มาโดยตลอดก็คือเซตแปรงของ Super Mom น่าจะชื่อเซตว่าชิเซนนะคะ คือน้องจะไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคน คือน้องมีอีกหลายอันมาก ซึ่งแบบจะเป็นแปรง blush แปรงลงรองพื้น แปรง contour แปรงนู่นแปรงนี่ คือเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ทุกคนก็สามารถไปดูในเว็บของ Supermom ได้เลย แต่ว่าอันนี้คือ 3 อันหลักๆที่เราใช้ อันนี้น่าจะเป็นแปรงแบบ blend อะไรสักอย่าง แต่เราเอามา blend contour stick อันนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้คือเราคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นแปรงรองพื้นแหละ แต่ว่าเราเอามาลง cream blush แล้วมันสวยดีนะคะ แล้วก็อันนี้เราเอามาลงแป้ง NARS ซึ่งแบบดีมาก คือเป็นเซตที่แปรงแบบเนื้อละเอียดมากจริงๆ คือ Supermom ทำแปรงดีจริงๆนะคะ เราแบบสนับสนุนให้ทุกคนไปซื้อมากๆ ราคาก็คือคุ้มค่ากับคุณภาพที่ได้สุดๆ แล้วก็แบบรักแท้รักเดียวหนึ่งเดียวของเราที่ทำให้ขนตาเราเด้งได้นะคะ ก็คือที่ดัดขนตาของ Chanel คือน้องเป็นอันที่มันเข้ากับเบ้าตาของเราได้ดีมาก แล้วมันแบบดัดขนตาได้ถึงโคน ซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่เราแนะนำทุกคนได้ แต่ว่าทุกคนจะต้องไปหาอันที่มันเหมาะกับเบ้าตาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามนะ คือถ้ามันเข้ากับเบ้าตาเราจริงๆ มันจะดัดขนตาได้ขึ้นได้เด้งแล้วก็ถึงโคนนะคะ ทุกคนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นสิ่งนี้ก็คือของ Chanel นะ ตอนนั้นมันจะมีช่วงที่เขาขายกระจกคู่กับเซตแปรง ซึ่งก็จะเลือกสีได้หลายสีเลย เราเลือกสีนี้มาคือสวยมาก คือในเซตอะมันจะมีกระจกใช่ไหม อันนี้เราเอาไปโรงเรียนตลอด มันจะมีด้านขยายกับด้านปกตินะคะ ซึ่งแบบเป็นกระจกที่ใช้ดีใช้สะดวกมากๆ แล้วสีก็สวย ก็ดี คือเป็นกระจกที่ดี แต่ก็มีกระจกทั่วไปที่ใช้ได้ดีเหมือนกัน แต่เรารู้สึกว่าเราใช้บ่อยเราก็เลยชอบนะคะ แล้วก็สิ่งที่แบบดีที่สุดเลย ในเซตแปรงของเขามันจะมีสิ่งนี้ มันคือแปรงสองหัวที่แบบหัวหนึ่งเราเอาไว้ลงแป้งใต้ตาเว้ย คือสวยมาก แล้วก็อีกหัวหนึ่งเอาไว้ลงอายแชโดว์ของฮินฉะนั้น คือเป็นแปรงที่แบบ เธอคือมันแบบเนี่ยมันยืดออกมาได้อะ แล้วก็ปึ๊บเก็บคือแปรงมันจะสะอาดเพราะมันมีฝา แล้วมันเป็นแบบอะไรที่สวยแล้วก็ใช้ดีใช้ได้จริง คือเป็นอะไรที่แพงแต่ว่าแบบ มันดี คือ packaging ของแปรงมันดี ทุกอย่างมันดีมาก แล้วก็อันนี้ก็คือในเซตของมันก็จะมีแปรงลงรองพื้นนะคะ ก็จะเป็นแปรงอย่างนี้ลงรองพื้นหัวแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแปรงวนกลับมาที่แปรง อันนี้คือแปรงไฮไลท์ของ Rare Beauty คือนอกจากไฮไลท์ของ Rare Beauty ที่จะจึ้งที่จะป๊อปออกมาแล้วแต่ละแปรงนะคะ มันจะมีความแบบไม่ได้แบบละเอียดใช่ไหม มันก็เลยสามารถปัดไฮไลท์ลงไปบนหน้าเราแล้วมันแบบสวยอะ คือมันเป็นแปรงที่ดีมาก คือน้องเบา น้องพกพาง่าย แล้วก็แบบเป็นแปรงที่ขนาดมันพอดีกับการปัดไฮไลท์มาก คือแบบดี คือเลิศ อันนี้คือดีมากๆจริงๆ แล้วก็สำหรับสาวชอบจับช่อขนตานะคะ ซึ่งเราไม่ได้จับทุกวัน วันไหนมีเวลาก็จะจับ แต่ว่าอันนี้คือดีมาก อันนี้คือแหนบของฟิลลี่มิลลี คือน้องมีความแบบเล็กอะ แล้วก็พกพาง่าย แต่ว่าหัวน้องจะแหลมนิดนึงนะ ทุกคนระวังไปจิ้มตา ก็มีเวลาค่อยแบบจับช่อ แล้วก็แบบอยู่นิ่งๆ อย่าไปจับบนรถนะ เรารู้สึกว่ามันอันตรายมาก นอกจากขนตาจะเสี่ยงหลุดแล้วตาก็เสี่ยงบอดด้วยนะคะ ฉะนั้นก็ค่อยๆใช้กัน แต่ว่าเนี่ยเป็นแหนบที่ดึงได้ทั้งขนตาขนคิ้ว เอ้ย ดึงขนคิ้วแล้วก็จับช่อขนตา ไม่ดึงขนตานะคะ คือ คือสวยมากเป็นแหนบแบบสีม่วง อันนี้เราซื้อที่เกาหลีเนาะคือราคาน้องก็จะแบบจำไม่ได้แล้วอะเดี๋ยวเราขึ้นราคาให้แต่ว่าแบบก็คือดีเรารู้สึกว่าเป็นแบบสิ่งที่แบบจำเป็นอยู่ก็เป็นอันจบแล้วสำหรับคลิป
ทุกคน
Favorite of the Year 2023 ของเรานะคะ ก็คือมีเครื่องสำอางแบบ 1,300 ล้านอันที่เราได้พูดถึงไป แล้วก็ยังมีอีก 300,000 อันที่เราใช้แล้วเราไม่ได้เอามาพูดถึงนะคะ ก็ในปี 2024 เราก็จะลองหลาย ๆ อย่างใหม่ ๆ แล้วก็มารีวิวให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะ ก็ใครอยากจะให้เราทำคลิปแบบไหนยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาข้างล่างได้ แล้วก็เราก็คิดว่าเราจะมาทำ favorite skincare เหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วชิเน่ก็จะผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้กับทุกคนได้ดูอีกเยอะๆเลย ก็เป็นกำลังใจให้ชิเน่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ